เป็นที่ทราบกันดีว่า กาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของโลก และจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเป็นอย่างยิ่ง ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง โดยการอำนวยการของนายยงยุทธอ่อนอุระ ผู้อำนวยการศูนย์ ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกาแฟร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ในรูปแบบของวนเกษตรกาแฟป่า เป็นกาแฟรักษาป่าที่ไม่ทำลายระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ศูนย์ยังได้มีการจัดการกาแฟอาราบิก้าอย่างครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการเพาะเมล็ด การปลูก และการผลิตกาแฟอาราบิก้า ไปจนถึงกาแฟแปรรูป พร้อมรับประทาน เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง
โมเดลการทำงาน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการปฏิบัติงาน เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สวนไผ่สสภ.น่าน ด้วยเทคโนโลยี QR Code จังหวัดน่าน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัดน่าน คือการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดน่าน มีบทบาทในการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร จัดการฝึกอบรม ให้บริการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตไผ่เศรษฐกิจ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไผ่เพื่อเพิ่มมูลค่า จึงมีแนวทางในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของศูนย์ สู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ไผ่ครบวงจร และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีการรวบรวมสายพันธุ์ไผ่มากกว่า 40 สายพันธุ์ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้ผู้ใช้บริการศูนย์มีจำนวนลดลง ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดน่าน เล็งเห็นถึงความสำคัญและผลกระทบของปัญหา จึงนำเทคโนโลยีดิจิทัล QR Code ช่วยในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องไผ่ เพื่อเป็นการลดการสัมผัสใกล้ชิดระหว่างเจ้าหน้าที่ศูนย์และเกษตรกร
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรที่สูง น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาแก้ไขปัญหา โดยมุ่งหวังให้เกษตรกร ชุมชนบนพื้นที่สูง มีคุณภาพชีวิต และมีความเป็นอยู่ที่ดี ด้วยวิธีการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำแนวทางมาเป็นกรอบดำเนินงาน ก้าวสู่เกษตรวิถีใหม่ ยึดการตลาดนำการผลิต ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งเน้นการปลูกพืชในพื้นที่น้อย แต่มีมูลค่าตอบแทนสูง มีการพัฒนาให้ความรู้แก่เกษตรกรทั่วไป พร้อมสร้างเกษตรกรต้นแบบ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนา และขยายผลความสำเร็จ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตอะโวคาโดบนพื้นที่สูง โดยเริ่มต้นจากการวิเคราะห์พื้นที่และชุมชน คน พื้นที่ สินค้า เพื่อกำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจน ในขณะเดียวกัน ได้เน้นย้ำการสร้างเกษตรกรผู้นำการเปลี่ยนแปลง และส่งต่อให้สำนักงานเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ ต่อยอดการพัฒนาเป็น Young Smart Farmer Smart Farmer หรือผู้ประกอบการใหม่ ตลอดจนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคี ผลักดันอะโวคาโดสู่การเป็นพืชยุทธศาสตร์จังหวัดตาก มีเป้าการทำงานที่ชัดเจน ผ่านแผนบูรณาการหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดตาก ขับเคลื่อนการพัฒนาผ่านกลไกรูปแบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ตลอดจนโครงการส่งเสริมผลผลิตมูลค่าสูง ผ่านงบพัฒนาจังหวัด ร้อยเรียงเชื่อมโยงการทำงานในทุกมิติ ผ่านทีมงานบูรณาการทุกภาคส่วน ที่สำคัญที่สุดคือการประชาสัมพันธ์การทำงาน และเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านสื่อเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีมงานเกษตรก้าวไกล ลุงพรสอนอาชีพ หรือนิตยสารเกษตรโฟกัส ซึ่งจะช่วยให้ง่ายต่อการเข้าถึง ศูนย์ได้ขยายผลกรณีความสำเร็จสู่พื้นที่ราบภาคกลาง โดยมีการดำเนินการโครงการอะโวคาโด ณ พระตำหนักบ้านสวนปทุม จังหวัดปทุมธานี และพื้นที่สวนพระองค์ตำบลพรหมณี จังหวัดนครนายก นอกจากนี้ได้เชื่อมโยงการพัฒนาทุกๆมิติ โดยเป็นวิทยากรให้ความรู้ ร่วมงานอะโวคาโดเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ 4 ปี งานเทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอภูเรือจังหวัดเลย รวมถึงเทศกาลอะโวคาโดพบพระ ซึ่งร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ อีกทั้งเดินทางให้ความรู้ เชื่อมโยงการพัฒนาอะโวคาโดในมิติภาพรวมของกรมส่งเสริมการเกษตรทั่วประเทศ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีรายได้ที่เหมาะสม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน นึกถึงอะโวคาโด คิดถึงพบพระ นึกถึงเราเกษตรที่สูงจังหวัดตาก กรมส่งเสริมการเกษตร